มาอีกแล้ว
มา
มาทำอะไร เขย่าอะไรพี่แพท
วันนี้เราจะให้เด็กๆกินชูช
อีกูแล้วบำรุง กินไหมกินมาดิ
ชูชู และที่สำคัญเราจะใส่อันนี้
คืออะไร
powder ไง
เคยรีวิวไปแล้ว
ใช่แล้ว
อ่ะฮะ
พรีไบโอติก
อ่ะฮะ
ปรับความ ปรับอะไรนะความสมดุลให้กับลำไส้
เออ
มีคนแรกมารอแล้ว
ใครจะกินก่อนอะ
มีคนแรก พี่ใหญ่
ใครใครชอบกินที่สุดใครชอบกินที่สุด
แกว่า มะลิกับตุ๊บตับ
ชอบกินใช่ไหม
สนิมด้วยในสนิมนั่งรอใหญ่เลย
และและไอเนี้ยไอเนี้ยไทยๆนี่ชอบกินไหมเนี่ยไทยๆเนี่ย
ถ่ายๆก็กินนะแต่ต้องป้อน
กินเหรอ เมา
อันนั้นไม่ค่อยกินหรอก
เมาไม่ค่อยกินเหรอมารออะไรไม่กินมารออะไร เนี่ย
<laughs> เอามา
ทำหน้ามึน
เดี๋ยวใส่อันนี้ก่อน
วิธีก็คือง่ายๆ
อืมใส่เข้าไป
มันเป็นผงยังไงเดี๋ยวดูก่อน เอาพี่แพทเอาใส่ใส่ใส่ช้อนก่อนสิ
เป็นผงไง
อ่าลองลองลองเทมาก่อนหลายๆคนอาจจะไม่เคยดูรีวิวอันนี้ของเรานะ
นี่ นี่เป็นผงแบบนี้
ผงอ่ากินคล้ายๆชาเขียวนะ
อืมกินเหมือนชาเขียวเพราะว่าเขาเป็นสารสกัดจากต้นข้าวสาลีอ่อน
เออ ก็เทเลย
อืมมีจุลินทรีย์
ง่ายๆอ่าถ้าไม่ผสมกันนี้ผสมอย่างอื่นได้ปะ
สิบห้าสายพันธุ์ อาหารเปียก ขนมแมวเลีย
อืม
ได้หมด
ดูพี่มาริเด็ดูพี่มาริ รอเลยของชอบใช่ไหม
ของชอบ
อ่ะแล้วกินยังไงอ่ะสลิง
สลิง
มีวิธีอื่นไหมหรือว่าสลิงง่ายกว่า
คือจริงๆเขาก็จะเลียกินกันเองแต่ว่ามะลินี่แบบแม้ว่านี้ไม่รู้เป็นอะไรต้องให้ป้อน
ต้องป้อนใช่ไหม
ไม่ป้อนไม่กิน
แต่ชอบใช่ไหมเนี่ย
แต่ชอบ
อืม
<laughs> นะ
รอเลยอ่ะ นี่ก็รอเนี่ย รอไหม ใครรอ
เอามา
ใครรอหนูรอเหรอลูกปีรอป่ะลูก
อืมตูดเข้าไป
ปีรอไหมปีรออะไรลูก น้องปี
ป้อนแล้วไม่สนแล้ว
ไหน
เนี่ย
ไหนดูสิกินยังไง อู้ยำยำยำอร่อยมากเลยแม่ แหม
ต้องชิมก่อนต้องชิมหนูก็นั่งดีๆสิลูก
แผลบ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 
ต้องนะต้องลองนะเดี๋ยวหก
หนึ่งสลิงต่อหนึ่งตัวใช่ไหม
อืมอันไหนไม่ใช่
หรือว่ากินแล้วแต่
กินไปเรื่อย
อ่า มันจริงๆมันอิ่มไหมมันก็ไม่อิ่มหรอกใช่ไหม
ๆดู มันไม่อิ่มหรอกแต่ว่า
อืม ไหมชอบกิน
เราอยากให้เขามีสารอาหารมากขึ้น
อ่ะฮะ
มีภูมิคุ้มกันที่แข็งแรง
ที่ดี
อืม
อืม แมวบ้านเราไม่ค่อยป่วย
ใช่ค่ะไม่ค่อยป่วย
อืมคือมันก็มีบ้างแหละแต่ว่าไม่ ไอ้ป่วยส่วนใหญ่มันก็จะเป็นอะไรวันนั้นตอนที่หมอเป็นคืออะไรนะ
ท้องเสีย
ท้องเสียอ่าเกิดจากอะไร
น่าจะกินตอนนั้นเราให้กินปลาทูทอดไงจำได้อยู่
เออใช่
แล้วก็ อ้วกอะอ้วกอะแมวอ้วกอะ
ใช่ใช่
ต้องไปหาหมอแล้วหมอเขาก็ให้จุลินทรีย์มากินนะ
ก็เลยไปหาหมอ ก็คือคล้ายๆแบบนี้เลยนะเออคือตัวนี้แหละตอนนั้นเราไปหาหมอเราไม่รู้
ตัวนี้แหละ อืม เราไม่รู้เขาเป็นอะไร
เออ
แต่พอกินเข้าไปแล้วโอ้โหดีขึ้นเลยแหละ
ใช่
ทันตาเห็น
คือตับนี่คือกินเป็นขนมเลยนะ
ใช่
เคี้ยวเลยอ่ะ
ไอ้ที่ดีทันตาเห็นเพราะอะไรรู้ป่ะ
อ่า
เสียเงิน
ใช่
<laughs> หมดเป็นพันเลยเลยดีขึ้นไง
ใช่เออแล้วพอแบบเฮ้ย พอมาเป็นตัวเนี้ยกล่องเท่าไหร่ครับจริงๆไม่แพงนะ
ไม่แพงค่ะ
อืมเดี๋ยวขึ้นราคาให้
อืม
เนี่ยกินอย่างเงี้ยเห็นป่ะมาริกินเนี่ยกินง่ายเลย
มะลิชอบ เนี่ยเราก็ผสมเข้าไปเลยเขาก็กิน
อืม มา
มันไม่มีแบบไม่มีรสชาติให้ทำให้น้องแมวแบบ
อืมตอนนี้มาริอายุเท่าไหร่แพท
มะลิเหรอมะลิเกิดหกหนึ่ง
อ่า
อันนี้หกห้าก็สี่ปี
สี่ปีมาริเนี่ยไม่เคยเป็นอะไรเลยนะ
ไม่เคยเลย
ไม่เคยต้องเข้าหาหมอเลย
ใช่
อ่าอาจจะเพราะว่ามาริอะเราเลี้ยงแต่เด็กแล้วก็นมแม่เขาถึง
อืม
เขากินจนแบบ โอ้จนจนหย่านมอ่ะ
ไม่เราเอาเราเอาเราเอามะลิมาตอน หนึ่ง
หนึ่งเดือน
หนึ่งเดือนกับสิบวัน
อ่าก็คือตอนนั้นน่ะแม่เขาก็ให้กินนม
ใช่
แล้วพอเป็นแมวตัวแรกเนาะเราก็ให้กินแบบดีที่สุดอะตอนนั้นอะ
อืม
มะลิก็เลยแบบ เป็นแมวที่สุขภาพค่อนข้างจะดีมากๆอืม
ใช่ เห็นไหมจะหมดแล้วจะหมดแล้วดูกี้กินคนเดียวจะหมดแล้วเนี่ย
อร่อยนะดูดิ ตัวเดียวจะหมดแล้วเนี่ยแล้วตัวอื่นน่ะ
อืม ได้กิน แต่ตัวอื่นอ่ะไม่ค่อยชอบเหมือนมะลิกับตับนะ
อืม อ่า
อันนี้ซุปปลาแนะนำให้กินนะ ชูชูเนี่ย
อืม
แมวป่วยแมวกินอาหารยากแมวเบื่ออาหารเนี่ย
อ่าฮะ อืม
ตัวนี้บำรุงได้เลย
ใช่ สมมุติว่าแมวที่ป่วยก็ก็กินได้
อ่า
อ่าที่แบบไม่อยากจะเคี้ยวเงี้ยก็สลิง
อืม พอแล้วลูกให้ตัวอื่นกินบ้างเนาะ
อืม จะพอจะหมดแล้วเนี่ยแม่
อืม
จะหมดแล้วตัวอื่นก็ไม่ต้องกินละ
สนิมล่ะ
อือฮึ
นี่ไงเราก็ใส่เข้าไป
เอาเอาตัวจี๊ดของเราก่อนไหมตัวจี๊ด
อ่า
อ่า <laughs> ต้องอุ้มมาต้องอุ้มมาตุบตับเนี่ย
ตับมาแล้วครับ ตุ๊บตับเขาเป็นแมวที่ไม่ตะกานะ ให้กินอะไรก็ไม่ค่อยกิน
ต้องอุ้มอ่ะ ต้องอุ้มให้กิน
นี่ ตับของโปรดของหนู เร็วๆของโปรดของหนูครับ อันไหนนะ
อันแน่
นั่งดีๆ
อร่อย
นั่งดีๆลูก นั่งดีๆ อ่ะมัมมัม
มัมมัมหน่อย
โอ้
นี่
ถ้าแมวตัวไหนที่แบบ กินยากหรือไม่เคยกินใช้สลิงป้อนดูนะ
อือฮึ อ่ะฮะ
ค่อยๆป้อนเขา เพราะบางตัวได้กลิ่นก็ไม่ชอบ
อืม
อืม
แต่มันดีกินเถอะ
กินค่ะ แนะนำจริงๆ นี่
นี่ <laughs> กินไปตายหยีไปเลย
ตั้มเนี่ยเป็นแมวที่ ไม่ค่อยกินข้าวเหมือนสนิมอ่ะ
อืม
พอมื้อเย็นเนี่ย อาหารเปียกเนี่ยปกติแมวเนี่ยจะวิ่งเข้าใส่นะแต่ตั้มนี่แบบ
อ่าฮะ ไม่ค่อยกิน
โอ้โหกินเนี่ยก็ ว่าแมวดมนี่ยังเยอะกว่าเลย เนี่ยแมวดมของแท้
อืม
กินได้คำสองคำไปแล้ว
ป้อนกินทุกตัวไหม
เพราะต้องบังคับป้อนถ้าตัวไหนไม่กินเราจะบังคับ
มีตัวมีตัวที่ไม่ชอบไหม
ไม่มี
ที่บ้านนี้ใช่ไหม
อืม
แต่แรกๆก็ ก็อาจจะไม่ค่อยชอบนะแต่พอกินไปมันอร่อย
ใช่ อืมกินไปมันจะอร่อย
มันมันมันสกัดแบบเข้มข้นอ่ะยิ่งคือชูชูมีประโยชน์แล้วพอผสมกันนี่ยิ่งโอ้โห ประโยชน์คูณสองไปเลยอ่ะ
อืม ใช่
นอกจากสุขภาพดีแล้วลำไส้ยังแข็งแรง
ใช่ อ่ะมาคนร้องเก่งเนี่ยมา
อืม
ร้องเก่งจังเลยอ่ะ เอ้ยยังยัง กินเองไหมเอาไหมนี่
กินเองเป็นเหรอ
กินเองกินเองแล้วกินเอง
กินเป็นไหม
นี่กินโชว์เลย
ว้าแน่นอนมากเลย
กินโชว์เลยครับ
กินโชว์เลยครับ อืมกลิ่นหอมนะ
อืม
แต่ตัวพรีไบโอติกนี่มันไม่มีกลิ่นนะกินกินคือกลิ่นอ่อนๆอ่าแต่ใส่ใส่อาหารไปเนี่ยไม่ได้มีผล
ไม่มีกลิ่น กลิ่นอ่อนๆใช่
จริงไหมพี่เมาพี่เมา พี่เมา
เอ่อเจ้าฟินฟินเนี่ยนะตอนนี้ตอนที่อยู่ในโรงเรือนของพี่มนต์นะนะ
อืม
เขาจะไม่อ้วนแบบนี้นะ
อ่ะฮะ
ไม่ปุ้ยแบบเนี้ย
ไม่ตุ้ยนุ้ยใช่ไหม
เออ อ่ะหมดละ
ดู
อะไรอ่ะ
เออ
หมดแล้ว
รอรอรอ
อ่าหมดแล้ว
หมดละ
ดูซิหันมาอีกทีหมดแล้วอ่ะเดี๋ยวเราไปใส่เพิ่มใครอีกเอาพี่หนิมก่อนไหม
อืม
อ๋อคนนี้คนนี้คนนี้ อ๋อคนนี้ใช่ไหมอ่ะอ่ะ
แป๊บนึง
คนนี้ครับ
นี่ปีไม่ต้องเลยกินเองได้บอก
นี่
โอ้เสียงจุบจิบจุบเจ็บเลยอ่ะ
ปีกก็ผอมนะปีกอะ
ใช่
กินเก่งแต่ผอม
กินเก่งแต่ผอม ใช่ไหมฟิน ฟิน อืม <laughs> ฟิน ของกินอยู่ไหนฟินอยู่นั่นดูดิ ของกินอยู่ไหนฟินอยู่นั่นใช่ไหมลูก
อร่อยไหม
เสียบอไปแล้ว
อร่อยหมดแล้ว
หมดแล้วเหรอโอ้โหเกลี้ยง
โอ้โห ดีมากลูก โอ้ฟินมองเอาไหมมองเอาไหม เอาไหมลูก
ดมเหมือนพิจารณาก่อน โอ้กินเนี่ยดูเห็นไหม
ไอ้ยากินปกติเขาไม่กินนะ
ออกกล้องไงเมาส์เนี่ยเป็นแมวที่ออกกล้องแล้วกิน
ปกติไม่กินนะ
อร่อยไงครับแม่หรือว่าผสมพรีไบโอติกแล้วมัน
มันกลิ่นชวนกินเหรอลูก
อัพรสชาติด้วยเปล่าพี่หนิงพี่หนิงดูพี่หนิง
พี่หนิมมอง พี่หนิมบอกเออไม่ถึงหนิมนะครับแม่
เห็นไหมดำๆอ่ะก้อนดำๆอยู่เนี่ยเนี่ยมาแล้วมาแล้ว
ไม่ถึงหนิม คือว่ามันไม่ถึงหนิมนะครับแม่
หนิมบอกอยากกินบ้างอ่ะ
อ้าวใครไม่ได้กินบ้างเนี่ย โอ้เกลี้ยงเลย เกลี้ยงเลย
เกลี้ยงเลยเมาส์
เอาอะไรเนี่ย อ้าวชง ชงกับนิมอดแล้วเนี่ย
ชง
โอ้ยนิมมาขอดูดูดู
โอ้ย
นิมมาขอเหรอลูกเอาใหม่ไหม เอาใหม่ไหม
เอาแม่ต้องเอานะต้องให้หนิมด้วยนะ หนิมอุตส่าห์เดินมานะแม่
เอาเราเปิดกระป๋องใหม่
เออเปิดขุมทรัพย์เปิดขุมทรัพย์
เราเปิดกระป๋องใหม่
ปกติหนิมก็ไม่ค่อยกินนะประเภทแนวเดียวกับตับอะกินยาก
กินยาก สองคนนี้กินยากมาก อ้าว ต่อไป มะลิมะลิกินแล้วต่อไปเราใช้พี่หนิมพี่หนิม มา สนิม ไม่มา
ต้องตาม
สนิม ต้องงอให้กินน่ะตับกับหนิมอ่ะ
น้องชงก่อนไหมน้องชงก่อนไหม
ชงไม่ถึงหนิมสักที โอ้อ่ะ
อ่ะเนี่ยอยู่ทุกที่ไอคนเนี้ยอยู่ทุกที่
ของกินอยู่ไหนฉันอยู่นั่น
ดูดินั่งกดดัน นั่งกดดันดูดินั่งกดดัน
โอ้ นั่งกดดันครับ
ดูครับดูตาพิมพ์พิมพ์รอพี่ชงกินดูอ่ะน่านกดดัน
นาน
ของกินอยู่ไหนฟินอยู่นั่น เป็น อิ่มแล้วลูกกินเยอะแล้ว
มันยังไม่อิ่มเลยพ่อ กินกินไปนิดเดียวหมดแล้ว เอาให้หมดเอาไม่ต้องมองหน้ากัน
เลเลเล
ให้หมดเอาให้หมด โอ้โห ขายดี
พี่หนิมจะไปแล้ว
พี่นิม
พี่หนิม
ไปแล้วมั้งน่ะ
เร็วเร็ว พี่มะลิอยากกินอีกใช่ไหมมองใหญ่เลยเนี่ย
นี่
ดูดิ
คนนี้โอ้โหคนนี้อยากกินจริงจังสองสองขาเลยดูสองขาเลยเหรอ
ไหน อ่ะ
โอ้
ไหนพี่หนิมมายังไง
นู่นให้พี่หนิมก่อนให้พี่หนิมก่อนพี่หนิมมาเร็วเร็วเร็วพี่หนิมเร็ว
ตามอีกแล้วดูดูดู
มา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 ตัวเอง
อืม
อันไหน
ของโปรดพี่หนิมเลยใช่ไหมเฟน
ใช่
เว้นพี่หนิมไว้สักคนหนึ่งลูก
นะเห็นไหมบ้านเรากินทุกตัวจริง
กินง่ายด้วยนะ
อืม
โห
หนิมกินอีกลูก กินอีก เห็นไหม
เสียงกินอร่อย มีประโยชน์
ดีมากกินเข้าไป ไปหาซื้อกันซะ
ครับ
<laughs> ทาสทั้งหลาย
โอเค
อืม
ประมาณนี้นะพี่แพทเนาะ
อืมประมาณนี้
แล้วก็เดี๋ยวเคลียร์ตัวนี้ด้วยเนี่ยเนี่ยนั่งรอกดดันอยู่เนี่ย
โอ้โห
อืม
เอาให้หมดลูก
อร่อยจริงเห็นไหม ไป
อ่ะเราก็แค่นี้แหละเนาะ
ปิดท้ายด้วยตัวแสบของบ้าน โวยวายตะกะ
โอ้ โอ้ยใครตั้งฉายาให้ฟินหน่อยเถอะ
อ่ะ ขอฉายาคนละหนึ่งชื่อให้ฟินหน่อย โอเคไปก่อนนะครับแล้วก็ของประโยชน์ประโยชน์แบบนี้อย่าลืมไปซื้อกันนะครับทั้งชูชูแล้วก็ powder
Powder
นะ powder ก็ใส่ได้เยอะแยะเลย
อืม
ทั้งเปียกทั้งน้ำเปล่าอะไรเงี้ยนะครับ
อืม
ไปก่อนเนาะสวัสดีครับ
โอเคบ๊ายบาย